เอาออกมาเนี่ยคือลายเถอะ ตอนนี้ก็นั่งขึ้นจากใต้เรือเนาะนี่ นำเป๊ปซี่ถุงหนึงคนยายให้คนละถุงคนละถุง ตอนนี้ก็กินของสามัคคี เพื่อเบาเลยตีก็อะไรบ่ปากบ่ตีไม่ได้ทายอย่างเดียวก็เบาน้ำทายน้ำ มือเกาะกันเลย
รู้สึกจะไดรู้สึกจะได
โอ้หูซึก ดีมกดีใจหลายกับของกินของหยามีแกงหน่อไม้โอ้ครบหลาย สุดยอดสุดยอด
เซฟเลย
ไอ้น้องที่ไฟเฮาโอ้ยกินอาหารกันกิน
อยู่ทางนี้เนาะ
เพื่อนว่าบอกกันได้ไหนใช่ กำลังสดอยู่นี่ อยู่อัน เปียกต้องเปียก อันหนาอยู่ทาแฮอยู่สั่ง ทารนใดหัน พ่อผมเพิ่นอยู่พุ่นหัวอยู่ จะของหายไว้สู้กับเพื่อนไว้
แล้วแม่น้องด้วย ครับครับเมื่อบ่จักทางเมื่อ น้ำน้ำหนีบ่ไปส่ง
เฮ็ดไปแล้วว่านี่
กำลังกินกำลังกิน ครับหมองไง
ไทยแดงก็มาคก เครื่องหนึงถือมาคกเครื่องหนึงถือ แหลมมันหันตัวจะเลี้ยวเห็นแหลมสูตรบ้านหน้าลานน่ะดู หน้าลานน้องดูน่ะ
มืด
ตัดบางงามขึ้นไป
ตัดเรืองามขึ้นมาประมาณสี่สิบประมาณ
หาหาถุงมา หาถุงมาใส่ให้นี่เด้อ ของกินหลายขนาด
ได้ได้ โอ้ยนี่ไม่พ่ายบ่งามยังเอามาเปลือกไก่ของเขาก็อยากอายดิ
อาหารย่อย
เออเขาเห็นไม้พ่ายเขามาป้าตรงก่อนเนี่ยนั้นก็